เคยทำนา
ที่แบบเป็นชาวนาบางท่านนะ คือเขาไม่มาทำแบบนี้เขาก็อยู่ได้แต่ว่าเขา บอกว่า
บอกเฮ้ยงั้นเราไป ที่นู้นสิแล้วก็แนะนำได้นี่ใช่ไหมแล้วก็บอกได้มันก็จะเกิดการแบบ หมุนเวียนระบบนะครับ
มัคคุเทศก์นะคะนี่เลย นี่คนลพบุรีด้วยกันเลยนะคะ
จับไข่คู่
ตะกี้ก็ประชาสัมพันธ์ไปในรถแล้วนะคะ ที่บ้านจะเป็นฐานการเรียนรู้ ที่บ้านจะเป็นบ้านของหมื่นขจรฟุ้ง เป็นโฮมสเตย์ด้วยนะคะ ได้ทั้งมาตรฐานโฮมสเตย์อาเซียน แล้วก็มาตรฐานโฮมสเตย์ไทยนะคะตะกี้ก็อธิบายไปแล้วใช่ไหมคะว่าโฮมสเตย์ไทยกับโฮมสเตย์อาเซียนต่างกันยังไงนะคะ แล้วก็ฐานการเรียนรู้อย่างที่ตะกี้บอกว่าถ้ามาที่บ้านนอกจากว่ามาพักแล้วนะคะ ก็จะมีกิจกรรมทำไข่เค็ม เป็นไข่เค็มสมุนไพรนะคะ เป็นมีทั้งสมุนไพรใบเตย สมุนไพรอัญชัน แล้วก็ขมิ้นชันนะคะ แต่อันนี้จะเป็นใบเตยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตมอบให้กับคนลพบุรีใช่ไหมคะ โอ้โห แต่งตัวถูกใจมาก ขอมอบไข่เป็นที่ระลึกค่ะ อันนี้มอบได้เลยนะคะ
บอกว่านั่งรถไปด้วยกัน ไข่ไม่ไข่ผู้ชาย เป็นไข่คู่
นี่ค่ะ ก็ จับได้จับแล้วแล้วแถมให้ไปเลย
ให้จับแล้วให้จับแล้วไข่คู่
สามารถเอาไปต้มทานได้เลยนะคะ เพราะว่าอายุได้แล้วนะคะ ฐานการเรียนรู้ของที่บ้านนะคะ ก็จะล่องเรือไปนะคะ แล้วไปขึ้นที่บ้านก้าวขึ้นจากท่าเองกับข้าเป็นพี่น้องกันนะคะ แต่ห้ามไปขายที่ขายบ้านนะคะ หมายถึงว่าไปเที่ยวชมที่บ้านได้เป็นบ้านเรือนไทยเป็นโฮมสเตย์ที่แบบตอนเช้าก็ลงมานั่งทานข้าวต้มเป็นข้าวต้มสามกษัตริย์นะคะ ถ้าใครไปทานที่บ้าน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นข้าวต้มสามกษัตริย์อย่างเดียวเลย ถ้าอยากทราบประวัติว่าข้าวต้มสามกษัตริย์มีอะไร บ้างต้องไปนอนอย่างที่ปาลวนพูดเลยนะคะ ถ้าอยากรู้กิจกรรมของชุมชนตำบลบ้านแหลมก็จะต้องมานอนสักคืนนึง แล้วแต่ละบ้านก็จะมีกิจกรรมให้ทำเช้ามาก็มีทำบุญตักบาตรด้วยนะคะ อาจจะเป็นทั้งทางเรือด้วยทางบกได้นะคะค่ะก็ขออนุญาตแนะนำเท่านี้ค่ะขอบคุณนะคะ
ก็เป็นมัคคุเทศก์นะคะท้องถิ่นค่ะก็ได้มาร่วมวันนี้นะคะพาไปเที่ยวชม ฐานเรียนรู้แต่ละบ้านนะคะ ก็ที่บ้านเองก็มีฐานเรียนรู้ทำชาเตยหอมนะคะ แล้วก็มีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ ก็ถ้ามีโอกาสก็ได้มาพัก กันนะคะ พูดไม่ค่อยเก่ง <laughs> ก็ขอเชิญมาเที่ยวชุมชนบ้านแหลมของเรานะคะ มาเรียนรู้ว่าบ้านแหลมของเรามีอะไรบ้างนะคะ วันนี้ก็ได้ไปนั่งรถอีแต๊กได้ไปดูว่าแต่ละบ้านมีฐานเรียนรู้อะไรบ้างนะคะได้พาไปดู นะคะก็พูด ขอฝากชุมชนบ้านแหลมไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ